สวัสดี เพื่อนๆชาวแคมปิ้งทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องคนเสพแคมป์นะครับ วันนี้ก็ ไม่ได้พาไปกางเต็นท์หรือว่าไปเที่ยวที่ไหนนะครับผม แต่ว่าวันนี้ผมมีไอเทมที่จะมา รีวิวให้เพื่อนๆชาวแคมปิ้งได้รับชมกันนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจ แน่นอนครับเวลาเราไปกางเต็นท์นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างแรกที่เราต้องมีก็คือเต็นท์นะครับผม ซึ่งแน่นอนเราต้องมีนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์เกี่ยวกับพวกเครื่องนอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นรองนอน เป็นหมอน เป็นถุงนอน หรือเป็นผ้าห่มก็แล้วแต่นะครับผม อุปกรณ์เกี่ยวกับ การทำอาหารนะครับ เป็น เตาแก๊ส เป็นกระทะ หรือว่า พวกโต๊ะเก้าอี้นะครับ อุปกรณ์ที่สำหรับใช้ในการ นั่ง ในการวางอุปกรณ์ในการวางสิ่งของต่างๆของเรานะครับผม อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่ง ที่สำคัญนะครับ เวลาเราไปแคมปิ้ง ซึ่งเราไปในอุทยานบางทีก็ไม่มีปลั๊กไฟให้เราสามารถใช้ได้โดยสะดวกนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องมีก็คือ แหล่งไฟฟ้าสำรองนะครับผม บางทีเราใช้อุปกรณ์ที่เป็นเครื่องไฟฟ้านะครับ หลายชนิดนะครับ มีกล้องนะครับก็ดีมี โทรศัพท์ก็ดีนะครับ หรือว่า พวกอุปกรณ์ที่ให้แสงสว่างนะครับ ที่ไม่มีแบตเตอรี่ในตัว หรือว่ามีแบตเตอรี่ในตัวแต่ว่าต้องการ ชาร์จไฟนะครับ ในกรณีที่เราใช้มันจนหมดนะครับ เพราะว่าบางทีเราไปตั้งแคมป์แล้วก็อาจจะไปวันสองวัน ถึงสามวันนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็มีไอเทมที่จะมารีวิวให้เพื่อนๆฟังนะครับ ก็คือไอ้เจ้า power box ตัวนี้นะครับผม ซึ่ง power box ตัวนี้นะครับ เป็น handmade นะครับผม ผมสั่งพี่คนหนึ่งทำนะครับ พี่เขาอยู่ในกลุ่ม power box Thailand นะครับผม ผมจำไม่ได้ว่าคนไหนนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองไปศึกษาค้นคว้า ไปหาดูนะครับ มี หลายท่านนะที่รับทำรับประกอบนะครับผม หรือนะครับถ้าสมมติว่าท่านไหนพอมีทุนทรัพย์นะครับ อาจจะซื้อที่มีแบรนด์หน่อย ซึ่งในท้องตลาดก็มีอยู่หลายแบรนด์นะครับ มี หลายฟังก์ชันที่แถมมานะครับไม่ว่าจะเป็นมีไฟในตัวนะครับ มีการชาร์จโทรศัพท์ผ่าน Wi-Fi ได้นะฮะ หรือว่าฟังก์ชันอื่นๆนะครับก็ลองไปศึกษาดูนะครับ แต่ว่าราคาก็จะขยับสูงขึ้นไปนะครับตามคุณสมบัติ นั้นๆนะครับที่แถมมาด้วยนะครับ แต่สำหรับผมนะครับสิ่งที่ผมต้องการ ก็คือ ต้องการให้มันจ่ายพลังงานให้ผมได้เท่านั้นก็เพียงพอนะครับผมก็เลย เอ่อเลือกที่จะใช้แบบนี้นะครับซึ่งราคาไม่แพงมากนะแล้วมันก็ใช้งานได้จริงนะครับ นอกจากนั้นก็เป็นการอุดหนุนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะในวงการแคมปิ้งนะครับ ตัวนี้เป็น power box นะครับผมขนาด สามสิบ แอมป์นะครับ สิบสอง โวลต์นะครับผม ซึ่งด้านในนะครับเป็น แบตลิเธียมนะครับผม เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่าด้านในเป็นยังไงนะ นะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือแพ็คแบตเตอรี่นะครับหรือว่าก้อนแบตเตอรี่นะครับ ผมก็ไม่ทราบข้อมูลนะว่าเป็นแบตเตอรี่ขนาดไหนยังไงนะครับแต่ว่าเท่าที่สัมผัสดูก็ก้อนใหญ่พอสมควรนะครับรวมกันหลายก้อนนะครับ แต่สเปคที่พี่เขาแจ้งผมมาก็คือตัวนี้ สามสิบ แอมป์นะครับ สำหรับผมก็ผมมองว่า สามสิบ แอมป์ก็เพียงพอสำหรับการแคมปิ้งหนึ่งคืนถึงสองคืนอาจจะสามคืนก็ได้ ก็ยังเพียงพออยู่นะเพราะว่าผม ไม่ได้ใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรมากมายก็ใช้แค่โทรศัพท์นะหลักๆก็คือโทรศัพท์แล้วก็กล้องถ่ายรูป เอ่อแล้วก็อะไรล่ะ อุปกรณ์ให้แสงสว่างนะครับอย่างไฟ ไฟพวกนี้ผมก็ใช้ ผ่าน power box ตัวนี้นะครับเป็นแหล่งกำเนิดพลังงานนะครับผม ด้านในก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผม มีช่องที่มันเหลืออยู่ผมก็ใช้เก็บพวกสาย เอ่อ ยู เอส บี ต่างๆนะครับเผื่อไว้นะครับในกรณีฉุกเฉินนะครับผม ที่การปิดก็ แบบ ข้อดีของมันก็คือมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับเล็กกระทัดรัดนะครับ บางๆ แล้วก็ น้ำหนักก็ไม่ได้เยอะมากนะครับประมาณ สี่กิโลนะครับ สี่ถึงห้า กิโลอ่าก็ไม่เกินห้ากิโลนะครับก็ประมาณนี้ หิ้วได้สบายนะครับมีหูหิ้วราคาไม่แพง นะฮะ ด้านนอกที่ปรากฏอยู่นะครับก็ ตรงนี้นะครับเป็นปุ่มสำหรับเปิดปิดนะครับผม เป็นปุ่ม power นะครับ ในกรณีที่เราไม่ใช้งานเราก็ปิดนะถ้าเราจะใช้งานเราก็เปิดขึ้นมาครับ ส่วนถัดมาก็เป็น ฟิวส์นะครับ ฟิวส์ ตัวนี้ฟิวส์ แล้วก็มีช่องชาร์จนะครับ อยู่ในนี้ด้วยนะครับผม ช่องชาร์จ เอ่อ เวลาตอนซื้อนะครับ พี่เขาแถมที่ชาร์จมาให้ผมด้วยนะครับ ก็รวมอยู่ในราคา สามพัน กว่าบาทเรียบร้อยนะฮะ ด้านบนนะครับ ก็จะมีมิเตอร์ตัวนี้นะครับ เป็นจอแสดงผลนะครับ ตัวนี้ก็จะบอกเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ ไฟนะครับ แรงดันไฟขนาด สิบสอง สิบสอง โวลต์นะครับผม แล้วก็อุณหภูมิ นอกนั้นก็ ไม่มีอะไรนะฮะ ส่วนช่องเอ่อที่ใช้ช่อง ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ มีอีกช่องหนึ่งไม่รู้ว่าเขาเขาเรียกว่าอะไรนะ ผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ถามว่ามัน ใช้กับอะไรนะครับ ตัวนี้ ผมใช้กับไฟนะครับ ไฟแบบนี้นะฮะ ซื้อมาตามท้องตลาดทั่วไปราคาร้อยกว่าบาทนะครับ มันจะใช้กับแจ็คแบบนี้นะฮะ เวลาใช้ก็เสียบเข้าไปตรงนี้เลยนะ ตรงนี้เขาให้มาสองช่องนะครับผม ก็เผื่อใช้กับไฟ ซึ่งเป็นไฟหลักแล้วก็ไฟสำรองนะครับ ผมมี สองตัวนะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้แขวน หรือว่าเอาไว้ห้อยกับกิ่งไม้ หรือว่าเสาเสาตะเกียงนะ แสงตัวนี้ก็จะแสงอ่อนหน่อยออกนวลๆหน่อย ส่วนตัวนี้แสงก็จะออกขาวแล้วก็สว่างเยอะ ก็ ใช้แตกต่างกันไปนะครับผม ก็มีตัวนี้สองช่องนะครับผม ไม่เรียกว่าเอ่อผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าช่องอะไรนะ ถัดลงมานะครับ ก็จะเป็นช่อง ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้เป็น สองจุดสี่ โวลต์นะครับ เอ้ยไม่ใช่สิ สองจุดสี่ แอมป์นะครับ จ่ายไฟ สองจุดสี่ แอมป์ขนาด ห้า โวลต์นะครับผม ถัดมาอีกนะฮะ ก็จะเป็นช่อง ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับ เขาเรียกว่า สามจุดศูนย์ นะ ก็คือจ่ายไฟที่ สามจุดศูนย์ แอมป์นะครับผม แล้วก็ มีปุ่ม สำหรับเปิดปิดด้วยนะ อยู่ตรงนี้ ตัวนี้มีอยู่สองช่องด้วยกันนะครับ สองช่องสองตำแหน่งนะครับ สองตำแหน่งสี่ช่องนะครับ สองตัวนี้เป็นตัวที่ผม ติดตั้งเพิ่มภายหลังนะครับ ตอนแรกพี่เขาให้มาแค่ช่องนี้ แล้วก็ช่องนี้นะฮะ ผมก็เลยส่งกลับไปนะครับ เพราะแจ้งพี่เขาว่าต้องการเพิ่มอีก สองตำแหน่งสองจุดนะพี่เขาก็เลยติดตัวนี้ให้มาเป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับ ไอ้สองตัวนี้ราคาจะแพงกว่าตัวนี้ ประมาณประมาณหนึ่งนะแต่ก็ไม่ได้มากมายอะไร นะครับ ก็จะรวมเป็นทั้งหมด หก ช่องนะครับช่อง ยู เอส บี เป็นหกช่อง เพียงพอสำหรับการใช้งานนะครับผม แล้วก็ยังมีช่องตัวนี้อีกนะครับเป็นเหมือนคล้ายๆที่จุดบุหรี่ในรถยนต์นะครับเวลาจะใช้ก็ซื้ออะแดปเตอร์มานะครับ เสียบเข้าไปตรงนี้นะ ภายนอกก็มีแค่นี้ฮะ เล็กกระทัดรัดมากครับ เวลาไปแคมป์ก็ผมไปก็ประมาณ สองคืนเป็นอย่างต่ำนะครับ สองคืนถึงสามคืนนะครับ ตัวนี้ก็เพียงพอสำหรับใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าของผมนะผมซึ่งผมก็ไม่ได้ใช้มากมายอะไรหลักๆก็คือชาร์จโทรศัพท์ของผมเครื่องหนึ่งของ ภรรยาเครื่องหนึ่งนะครับแล้วก็ใช้กับไฟนะ เดี๋ยวผมจะเสียบให้ดูนะครับว่ามัน ใช้งานยังไงนะครับ เสียบเข้าไป ไฟตัวนี้สว่างมากนะครับผม ซื้อมาแค่ ร้อยกว่าบาทเองนะครับตามตลาดคลองถมทั่วไปนะครับ หนึ่งตัวนะครับไฟผมจะมีสองตัว อีกตัวหนึ่งก็ จะออกนวลๆนะครับ ออกนวลๆแสงจะน้อยกว่าตัวตัวก่อนนะครับอันนี้ก็ ใช้งาน คนละรูปแบบกันนะถ้าต้องการแสงแบบนวลๆไม่ได้สว่างมากก็ใช้ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นไฟสำรองอีก อีกอันหนึ่งนะที่ผม ใช้อยู่ตัวนี้ก็จะใช้ในเต็นท์นะครับผมใช้ในเต็นท์ เพราะว่าในเต็นท์เราไม่ต้องการแสงสว่างอะไรมากมาย เนี่ย ที่จริงกลางคืนนี่สว่างนะครับตัวนี้สว่างมาก อีกตัวก็จะเป็นแบบนี้ครับตัวนี้ก็สว่างขึ้นมาหน่อยแล้วก็จะมีทิศทางของแสงก็คือจะพุ่งไปด้านหน้าตัวนี้จะเป็นแสงแบบ อ่าเรียกว่าแสงกระจายนะครับแต่ตัวนี้แสงจะพุ่งไปด้านหน้าก็จะสว่างกว่าตัวนี้หน่อยนึงนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมเสียบให้ดูนะ นี่ต้องกลับด้านนะ คุ้มนะครับ สำหรับผมผมว่ามันค่อนข้างจะคุ้มนะ ก็ไม่ผิดหวังที่ซื้อมานะฮะ สำหรับวันนี้ก็น่าจะครบถ้วนเพียงพอนะครับ ก็ใช้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะครับ เลือกซื้อหากจะ ซื้อหาหรือว่าสนใจก็ ลองลองดูครับลองศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมดูตามเพจต่างๆ ตามกลุ่มต่างๆนะฮะโดยเฉพาะ กลุ่ม Powerbox Thailand นะครับลองไปสอบถามดูนะครับมีพี่พี่พี่หลายคนนะครับที่ เขารับประกอบนะครับราคาไม่แพงครับ นอกจาก เราจะได้อุปกรณ์ที่มันสามารถใช้งานได้จริงในราคาประหยัดแล้วก็เป็นการส่งเสริมนะเป็นการอุดหนุนเพื่อนๆชาวแคมปิ้งด้วยกันนะครับผม ให้มีรายได้นะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมหวังว่า เพื่อนๆจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนอ่า สุดท้ายนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับชื่อว่าช่องคนเสพแคมป์นะครับแน่นอนก็ทำเกี่ยวกับการแคมปิ้งเป็นหลักนะครับแล้วก็การเดินทางท่องเที่ยวทั่วไปนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเราจะไปเที่ยวด้วยกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ